หมู่เฮาสิเชื่อว่าสิ่งที่เหนือธรรมชาติทุกอย่างจะสิเอิ้นว่าเป็นผีเบิดเลย บ่แม่นแค่วิญญาณคนตายอย่างเดียวเนาะ นำต้นไม้ ใบหญ้า แม้กระทั่งว่าในสัตว์ต่างๆ อย่างหมู่บ้านเฮานี่ก็มีการนับถือผีคือกัน เป็นผีดี เฮาสิเรียกท่านว่าย่าปาหนัน
ป้านุ่มพูดได้ตามสบายเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง ป้านุ่มช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ก็ชื่อนุ่มเนาะ เป็นลูกสาวคนเล็กของบ้าน มีพี่สาวคนหนึ่งชื่อย้อย แล้วป้าก็เป็นร่างทรงของย่าปาหนัน
ย่าปาหนันคือใครเหรอครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ย่าปาหนันใช่ไหม ท่านน่ะ
ป้านุ่มใช่ไหม
เป็น เออว่ามีหยังเลย
หมาที่บ้านฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าหรือยังจับมาฉีดให้หน่อย
พิษสุนัขบ้า โว้ยสิทำหยังก่อข้าเลี้ยงมาแต่โดนว่าเห็นมันจะเป็นอหย่างอะไร โอ้ยไป ไปใส่ก็ไปเด้อเห็นบอกค่ะมีแขกนี่ จ้ะต่อจ้ะ
ที่นี่หมาเยอะเหรอครับ ผมได้ยินตั้งแต่ทางเข้าหน้าหมู่บ้านแล้ว
เดี๋ยวเนี้ยก็น้อยลงเยอะแล้ว แต่ก่อนนะเห็นข้างหลังนู้นไหม มีเป็นร้อยๆตัวเลยโอ้ยตอนนี้น้อยลงเยอะ
เหรอครับ แล้วมันหายไปไหนหมดอะครับ
ก็ไอ้มาน้อยอะสิ ผัวไอ้ย้อยอะนะ มันเห็นหมาเยอะๆแบบเนี้ย มันก็หัวใสคิดทำธุรกิจตลาดมืด ขายเนื้อหมา แต่ว่าหลอกคนว่าเป็นเนื้อหมู แต่ก็น่าแปลกอะนะ เมื่อต้นปีอะ จู่ๆหมาแถวนี้ก็ตายกันเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าธุรกิจของไอ้หมาน้อยมันรุ่งเรืองหรือว่ามันอะไรกันแน่นะ
อีนิ่งอีนิ่ง มึงฟ้าวไปจับหมาให้พ่อเด้
นะ โอ๊ยทำไมหนูต้องทำด้วยอ่ะ
โอ้ย มึงอย่าเว้าหลายมึงไปเฮ็ดงานมึงเลย เดี๋ยวกูมา ไป
โอ๊ย ตัวดำใช่ไหม โอ๊ย หนูก็มาทำเนี่ย โอ๊ย ไอ้ดำมานี่ มึงมา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยพ่อ
เป็นหยังลูก
ก้อนมันกัดเลยเนี่ย
ไหนไหนประคอเบิ่งดิ
เนี่ย
อู้ยโอเคแผลหมาสวบ อีกบ่นานก็หาย
โอ๊ย
ทำไมถึงเลือกทำธุรกิจการค้าสุนัขล่ะครับ
อืมจริงๆหนูก็ไม่ได้อยากทำหรอกนะพี่แต่เงินมันดีอ่ะพ่อเขาเลยชอบ เนี่ยโดนหมากัดตลอดเลยโคตรคันเลยว่ะ
ถามอีหยังกันนี่ เสาถามเสาทาย
พ่อ
แล้วร่างทรงอย่างป้านุ่มนี่ต้องทำอะไรบ้างเหรอครับ
หน้าที่ของร่างทรงใช่ไหม ก็ ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านแถวเนี้ยเวลาเขามีอะไรเดือดร้อนเขาก็มาหาป้า
เช่นยังไงบ้างเหรอครับ
ก็ อาการแปลกๆที่คนเขารักษากับหมอปกติไม่หายอะนะเช่นผีเข้าวิญญาณตามอาฆาตอะไรแบบนี้ ป้าก็คุยกับผีทำให้พวกผีเขาออกไปชาวบ้านก็อยู่สบายขึ้น
ย้อย
หืม
ไอ้ท่านลูกน้องอ้ายอะมันตายแล้วเด้อ
อีหลีบ่
แม่น
เฮ้อ คนหมู่บ้านนี้ เป็นหยังตายกันเบิด นิ้งเป็นอะไรลูกนิ้งนิ้ง
ป่วยขนาดนี้ยังต้องไปทำงานอีกเหรอครับ
ก็ต้องทำปะวะไม่งั้นจะเอาอะไรกินนะ ถ่ายอะไรนะวะพี่ พี่เห็นคนตรงนั้นปะ
ไหนอะครับ ไม่เห็นนะ
ช่างแม่งเหอะ
นิ้งลูกตื่นมากินข้าวกินปลาเร็วลูก มาน้อย มาน้อย
อะไร ลูกเป็นหยัง
ไปตามพี่นุ่มมา ไปตามพี่นุ่มมา
อีนุ่มอีนุ่มล้างอะไรไม่รู้อีนุ่มเร็ว
นิ้ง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 เป็นไรนิ้ง
มันอยู่ไหน
นิ้งเอาขึ้นมาเอาขึ้นมานิ้ง นิ้ง
จากกรณีของนิ้งที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้า คุณหมอช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
จากกรณีของนิ้งนะคะ โรคพิษสุนัขบ้านะคะ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสก่อโรคในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม รวมถึงติดต่อสู่มนุษย์ได้ทางบาดแผล จากการถูกน้ำลายสัตว์ติดเชื้อที่มากัด หรือว่าเป็นแมวที่มาข่วนค่ะ ทำให้เกิดอาการทางระบบประสาทนะคะ เช่น ชัก กล้ามเนื้อกระตุก ไวต่อสิ่งเร้า ลิ้นแข็งกลืนลำบาก และเสียชีวิตในที่สุดค่ะ การปฐมพยาบาลแผลหลังโดนหมากัดนะคะ โดยเมื่อถูกหมากัดเนี่ยหรือว่าสัตว์ติดเชื้อที่มากัดเราการปฐมพยาบาลอันดับแรกเนี่ยจะต้องล้างแผลผ่านน้ำสะอาด ฟอกสบู่ใส่ยาเบตาดีนค่ะ แล้วก็ การที่จะไปพบแพทย์ต่อไปเนี่ยก็เพื่อรับการฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าและวัคซีนป้องกันโรคบาดทะยักนะคะ ในการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าในสุนัขและแมวเนี่ยก็ควรที่จะ
ได้รับวัคซีนตั้งแต่ 12 สัปดาห์เป็นต้นไปค่ะ
ที่โรงพยาบาลสัตว์หรือคลินิกนะคะ และจำเป็นที่จะต้องไปฉีดกระตุ้นในทุกๆปี ส่วนของการป้องกันโรคโดยรวมนะคะโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยจะเน้นในที่การให้ความรู้และสื่อสารความเสี่ยงถึงอันตรายของโรค ปัจจุบันเนี่ยหน่วยงานราชการก็มีการจัดฉีดวัคซีนให้กับสุนัขและแมวจรในชุมชนทำหมันเพื่อควบคุมประชากร และหากพบสัตว์ติดเชื้อหรือผู้ถูกสุนัขต้องสงสัยติดเชื้อกัดเนี่ยแล้วแสดงอาการก็จะต้องรายงานต่ออปทด้วยค่ะ
ทำเรื่องร่างทรง2022อุ้ยนี่ได้เลย เหมือนเป๊ะ
โอเคมองมาดู ขออีกรอบ
ร่างโทรม